เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota สามห่วงครับ ปี 94 สวยใสปิ๊งตามรูปนี้เลย เครื่องดีเกียร์ดีครับ ช่วงล่างแน่น แอร์หนาว สีสันยังสวยรอบคันนะครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อน ภายในก็สวยเช่นกันนะครับ ภาษี 66 น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ใช้เดินทางไกลได้สบายๆ ภายในสวยเดิมสมบูรณ์ เบาะผ้าสลับหนังเดิมโรงงานนะครับ ไม่ขาดไม่ยุบครับด้านหน้าเบาะสวยๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้เปิดที่ 32,000 บาทท่านเอง คุ้มๆ รถปี 94 นะครับ Toyota สามห่วงทนไถห่วงแน่นอน กระจังหน้าแต่งครับ ภายในยังสมบูรณ์เลยนะครับ เบาะไม่ยุบไม่แฟบ สะอาดสะอ้านรอบคันครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับ สามารถใส่ตรงเข้าไปได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ